สหประชาชาติระบุว่ารัฐบาลเกาหลีเหนือแจ้งกับหน่วยงานของสหประชาชาติ ว่ากำลังเผชิญปัญหาผลผลิตอาหารอย่างข้าว ข้าวสาลี มันฝรั่งและถั่วเหลือง ต่ำกว่าที่ต้องการถึง 1,400,000 ตัน ขณะนี้สหประชาชาติกำลังหารือกับเกาหลีเหนือค่ะ เพื่อประเมินสถานการณ์ว่าต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอะไรบ้างนะคะ สหประชาชาติระบุว่าชาวเกาหลีเหนือราว 10,500,000 คน หรือคิดเป็น 41% ของประเทศกำลังต้องการความช่วยเหลือด้านอาหาร ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้เรียกร้องให้มีการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรหลังหยุดการทดลองนิวเคลียร์และขีปนาวุธ สำนักข่าว NBC ของสหรัฐรายงานว่ามาตรการคว่ำบาตรทำให้เกาหลีเหนือขาดแคลนสิ่งจำเป็นที่ใช้ในการเกษตร เมื่อผลผลิตทางการเกษตรลดลง สัดส่วนที่ประชาชนจะได้รับต่อครอบครัวก็ลดตามไปด้วยนะคะ แม้ว่าเกาหลีเหนือจะพยายามนำเข้าสิ่งจำเป็นมากขึ้น แต่ก็ยังคงเผชิญกับภาวะขาดแคลนอาหารอยู่ สัปดาห์หน้าค่ะผู้นำเกาหลีเหนือนะคะนายคิมจองอึนก็จะพบกับผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นครั้งที่ 2 ที่เวียดนามท่ามกลางความคาดหวังว่าจะมีความคืบหน้าการเจรจาปลดอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ และมีการวิเคราะห์ว่าจะมีการประกาศยุติสงครามเกาหลี เพื่อนำไปสู่สนธิสัญญาสันติภาพหรือไม่ค่ะ